โอเค เราลองเสร็จแล้วไปสุ่มกระทาดีกว่า มา โอ้ ปกอาร์ตทำไมตัวเล็กจัง โอเค90 โลเป๊ะๆเลยนะครับ ประวัตินะครับก็ <coughs> อันนี้คือที่ผมสุ่มไปสุ่มค้างไว้ตอนตู้นาฮิดะนะครับ ผมสุ่มไปทั้งหมด30 โล นะครับ เรามาสุ่มกันดีกว่านะครับ เราจะเริ่มนับตั้งแต่40นะครับ40ครับไปฮะ40ครับ40สีม่วงนะสีม่วงฟารุซานหรือเปล่า40นะ4นะ40ฟารุซานได้ไหมตัวแรกอะ ฟารุซาน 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 รัดโอเค ไม่รักครับ โอเค50นะครับ50 โล50 โลจะออกไหม50 โล ยังไม่ออกยังม่วงอยู่ ยังม่วงอยู่ <coughs> ฟารุซานขอฟารุซานฟารุซาน ฟารุซาน อยู่ไหน ฟารุซาน อยากเฟย60 โลครับ60 โล ยังไม่ออกทองข้ามเลยนะกันไม่ได้ฟารุซานอีกแล้ววิซิต70 70 70ฟารุซานออกโอเค80 80 80 80ขอไม่ดูเลทอันนี้80แล้ว ถ้าดูเลทผมต้องเติมเพิ่ม ขอละมุด ละมุด ละมุด อุ้ยตกใจ โชคดีมาก เดี๋ยว